สวัสดีค่ะ พี่เฟิร์สกับหนูฟอนได้ไปเที่ยวซาฟารีปาร์คกาญจนบุรีมาค่ะ คลิปนี้เราจะมาชมการแสดงโชว์จระเข้กันนะคะ ลองรับชมดูค่ะ
เหมือนนักสัตว์ชนิดอื่นๆนี่โอ้โหไม่ได้ครับผมจระเข้นี่ตามสัญชาตญาณนี่เขาดุร้ายอยู่แล้ว ดุร้ายนี่ไม่ได้ดุร้ายอย่างเดียวนะครับแต่ตัวตัวเข้าไปนี่ยังรับประทานเราจะด้วยครับผมจระเข้
โอ้เพียตัวใหญ่มาก
บวกกับเขี้ยวครับ66ซี่ในปาก สามารถครับหลุดและขึ้นใหม่ได้ตลอดชีวิตครับ ไม่มีฟันแท้ครับจระเข้ กับมนุษย์เราหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆหลุดและขึ้นใหม่ได้ตลอดชีวิตนะครับฟันน้ำนมตลอดชีวิตกันเลยทีเดียวครับ ไม่ได้มีแต่เขี้ยวอย่างเดียวครับผมที่น่ากลัว และเป็นอาวุธหางก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าโดนฟาดเข้ามาเนี่ยโอ้โหหมอของเรานี่บางคนนี่อาจจะเก็บอาการไม่อยู่บางท่านนี่ขึ้นก้านคอนี่น็อกเลยครับ นับแปดครับผมโอ้โหลงไปกองเรี่ยรัดเลย ขึ้นมาแล้วครับใหญ่ที่สุดในบ่อครับผมตัวนี้ นี่แหละครับลูกผสมน้ำเค็มที่เรากล่าวพูดง่ายๆว่าที่เดียวในกาญจนบุรีครับที่มีมาโชว์สายพันธุ์แบบนี้ที่อื่นนี่ไม่มีครับ ที่อื่นนี่ก็จะเล่นลูกไทยธรรมดา เห็นนิดครับ เห็นไหมครับแต่ละตัวนี่โอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้ เข้าใกล้นี่จะเล่นหมอของเรากันเลยครับ เข้าที่ลูก โอ้โห มาเดินมาเลยครับชื่อว่าเจ้าลีโอครับผมตัวนี้ ทุกตัวจะมีชื่อทุกตัวนะครับท่านผู้ชมนะจระเข้แต่ละตัวนี้พูดง่ายๆว่าไซส์ที่เรานำมาในบ่อโชว์ อายุเพียงแค่ประมาณ 15-16 ปี แต่ถ้าใหญ่ที่สุดในบ่อลูกน้ำเค็มตัวนี้ก็อยู่ประมาณ20 ปี นิดๆครับผม เพราะว่าเขาตัวใหญ่นะครับเพราะว่าเขาเป็นลูกผสมครับผมความใหญ่โตของเขานี่จะใหญ่เร็วอายุน้อยครับผมแต่ตัวใหญ่ เอาละครับสามตัวบนลานแสดงครับผมเรียงรายไม่เพียงพอ นำขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับโอ้โหดูสิครับขึ้นมาติดๆตามที่คุณหมอเราต้องการ หยุด โอ้โหหยุดชึก แม่ดูสิครับแน่ไม่แน่ก็สั่งจระเข้หยุดได้นะครับหมอของเราเนี่ย มาฉากแรกในวันนี้ครับผมพูดล้ำทำเพลงมากมายเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรำคาญครับผมลุกหนีจากกันไปก่อน เริ่มเลยดีกว่าฉากแรกในวันนี้ครับ เอาละครับสั่งเสียงจระเข้อ้าปากขึ้นมากว้างๆครับผมฉายาว่าเจ้าเฮงวันนี้ท่านหมอเรา โอ้โหทำอะไรวะ ตกใจนึกว่าจะหัวมุดเข้าไปไม่ได้มันงับเอาละครับขอล่างขอบนครับขอล่างขอบนครับผมแล้วก็วนครับ ขอเวลาครับผมนิดนึงครับวนครับผม เฮ้ยชื่อโอ้โหดูครับผมท่านผู้ชมนี่เขาเรียกว่ามือเปล่าหรือเปล่าใช้มือเปล่าคุบเพดานจระเข้นี่มันได้ที่ไหนนะครับขอล่างขอบนครับ เอาละครับดูให้ดีครับผมขอล่างขอบนครับวนครับผมทิ้งไม้ครับ สั่งเสียจระเข้ครับผมนอนอยู่นิ่งๆอย่าวิ่งได้เดี๋ยวเขาคิดติดโคนหางครับ เอาละครับดูครับนั่งลงไปเฮ้ยชึบโอ้โหไม่ธรรมดานอนลงไปอีกชับเข้าให้ ยกมือขึ้นมาครับแล้วโบกมือบายบาย ดูครับ วันนี้ดูซะด้วยนะครับมีฉายาว่าเจ้าลีโออยู่ประมาณ 14-15 ปี เราบอกอยากจะกัดปากโชว์กัดกันได้เปล่าก็ไม่รู้กัดกันอย่างไรกัดกันดีไม่ดีนี่หน้าแหกนะครับศัลยกรรมหน้าใหม่เสียโฉมเลยนะเอ้ยเป็นเรื่องเลยเสียโฉมเนี่ย เอาละครับผมดูครับจับตามองให้ดีโอ้โหดูแต่ละตัวเคี้ยวฟันเป็นยังไงครบทุกสี ไม่ครบหมอบอกเฮ้ยชื่อไม่โชว์เฮ้ยชับโอ้โหเป็นไง แน่นปึ๊กเลยดูที่ความแข็งแรงขนาดไหน หลวมนี่แทบจะไม่มีเลยท่านผู้ชมถ้าหลวมนี่มองเราบอกดึงออกเลยไม่เอาแต่งับมาจะติดปาก เอาละครับมาดูกันครับหมุนครับผมซ้ายทีขวาทีครับผมวนครับทิ้งไม้ ดูครับ กัดเข้าไปชับเข้าให้นี่แหละครับ ยกมือครับ แล้วโบกมือบายบาย นั้นเองเดี๋ยววันนี้เด็กๆดูเลยจับตามองให้ดีรับหน้าที่ครับผม ท่านเดิมครับก็มีอยู่ท่านเดียวครับผมไม่สลับกับใครครับเดียวเลยครับผม เดี๋ยววันนี้จะใช้มือสดๆครับผมฉุดกระชากรากดึงขึ้นมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูกัน มันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรลิ้นจระเข้เนี่ย จับกันดีไม่ดีนะดูดิครับดื้อไม่ดื้อเคยจะวิ่งลงลานอยู่เลยเนี่ยน้องลีน่าครับผมตัวนี้นะครับชื่อของเขา เดี๋ยววันนี้หมอบอก ดื้อๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอดูดึงจับลิ้นหน่อยลิ้นเป็นยังไงเดี๋ยวจุดกระชากลากดึงขึ้นมา เอาให้สนั่นหวั่นไหวกันเลยให้เห็นกันเลยถ่ายรูปกันเห็นชัดๆกันไปเลย จับกันดีไม่ดีนะครับผมจะบอกให้เลยตะแคงข้อมือกระจุยครับ เอาละครับผมเสร็จสับเรียบร้อยครับผมจัดแต่งขาหลังเข้าที่เข้าทางเดินมาคว้าไม้บองกระบองคู่ใจ นั่งลงตรงหน้าจระเข้ครับผมโอ้โหดูครับผมเฮ้ยชึบควงกระบองไปที เตรียมวิดีโอพร้อมครับผมโอ้มันไม่ใช่เรื่องง่าย การที่จะไปสัมผัสจระเข้เนี่ย โอ้โห ดูสิครับดูโอ้โหหมุนหมุนหมุน หมุนเนี่ยกับแคมมอเตอร์ไซค์ โอ้โห หมุนขนาดนี้ยังไม่ยอมงับเลยท่านผู้ชมดูดิถ้างับขึ้นมานี่จะเป็นยังไงเอ้ย โอ้อาจจะบันทึกภาพได้เต็มเลยว่าคุณพี่เขาจับภาพไว้เต็มเลยเนี่ย หลักฐานครับ เอาละครับดูครับผมเดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะเป็นยังไงกับลิ้นจระเข้นะน้องลีน่าจะยอมเปล่า เคาะล่างเคาะบนครับเคาะล่างเคาะบนวนครับทิ้งไม้ออกไปชูมือครับโอ้โห5 นิ้ว ชูครบ ชึบโอ้โห อ่ะดู หยิบขึ้นมาครับ เฮ้ยชึบโอ้โห
นี่แหละครับลิ้นจระเข้
ไม่
ปิ้งย่างครับผม สเต็กบาร์บีคิวพี่
เอาปรบมือเป็นกำลังใจกันหนึ่งครั้งเป็นลูกผสมนะครับระหว่างจืดและเค็มบ้านเรียกว่าน้ำกร่อยหมอก็เลยจับมาปล่อยในน้ำประปาครับผมโอ้โห และไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับใหญ่ขนาดนี้ถ้าหมอพลาดขึ้นมาเนี่ยก็แทบจะไม่มีโอกาสรอดหรอกครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ ดูครับ และวันนี้นะครับถ้าที่มอบรางวัลมา100 บาทเดี๋ยวก็ท้ายรายการก็สัมมนาคุณถ่ายรูปคู่จระเข้ฟรีเป็นที่ระลึกกลับบ้านกันไปนะครับ ถ้าอยากจะถ่ายรูปคู่กับจระเข้ครับผม ไม่เป็นอันตราย เอาละครับดูให้ดีครับผมดูสิครับโอ้โหความใหญ่ดูการอ้าปากเต็มคำขนาดไหน สุดๆแล้วครับ เอาละครับสัตว์เสียจระเข้อ้าปากขึ้นมา นอนลงตรงหน้าจระเข้ครับขอล่างขอบนครับผมขอล่างขอบนโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ นี่ขนาดยังไม่ได้อ้าปากเข้าไปใส่เนี่ยมันจะงับหมอของเราซะแล้วโอ้โหนี่ขนาดงับแบบสโลว์แล้วเต็มคำนี่ทำไงท่านผู้ชม ไม่ได้เอาออกหรอกครับผมจะบอกให้แทบจะไม่มีโอกาสได้เอาออกกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับต้องเช็คครับให้พร้อมครับผมขอเวลานิดนึงนอนลงครับขอล่างขอบนครับผมขอล่างขอบนวนครับทิ้งไม้ อยู่ครับใส่ชับโอ้โห ยกมือครับ
Wow.
แล้วโบกมือบายบาย
จบการแสดงแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ